ภาวะกระดูกบางหรือกระดูกพรุนเป็นภัยเงียบ ซึ่งไม่แสดงอาการใดๆ แต่มีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดกระดูกหัก เพียงแค่ล้มเบาๆ และอาจส่งผลร้ายแรงถึงขั้นพิการหรือเสียชีวิตได้โดยเฉพาะในผู้สูงอายุ แต่เราสามารถป้องกันได้โดยการตรวจวัด BMD เป็นประจำทุก 1-2 ปีนะครับ BMD ย่อมาจาก Bone Mineral Density นะครับ คือการที่เราวัดค่าความหนาแน่นของมวลกระดูก โดยใช้เครื่องเอ็กซเรย์ซึ่งมีปริมาณรังสีที่น้อยมากๆ เราก็จะวัดบริเวณกระดูกสันหลังบริเวณเอวนะครับ และกระดูกสะโพก แล้วก็วัดออกมาเป็นตัวเลข ดูว่าเป็นกระดูกปกติหรือกระดูกบาง หรือกระดูกพรุน วิธีการตรวจ BMD นะครับ ก็ให้คนไข้นอนราบบนเครื่องเอ็กซเรย์นะครับ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีนะครับผู้ป่วยไม่จำเป็นต้องเตรียมตัวอะไรมาเป็นพิเศษ วัดค่า BMD ได้น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ 2.5 เป็นโรคกระดูกพรุนแล้วนะครับ แล้วก็ต้องทำการรักษาเพื่อป้องกันกระดูกหัก การตรวจวัดมวลกระดูกให้รู้ รีบแก้ไขป้องกันได้ก่อนเกิดปัญหาบานปลายครับ